มาครับสวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้ครับวันนี้ว่างงานครับไม่มีอะไรทำครับวันนี้ก็เลยนี่ครับพากันมาสูบสระนะครับ สูบตั้งแต่เช้าแล้วครับตอนนี้น้ำยังไม่แห้งนะครับ นี่นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ นี่แหละครับวันนี้มาสูบสระนะครับมาดูดปลานะครับ ฝนตกเมื่อคืนครับน้ำเพิ่มครับเลยทีนี้ก็พากันมาดูดนะครับ นี่แหละครับ บ่อที่เราดูดนะครับ ตั้งไปหนึ่งเครื่องนะครับน้ำก็จะปล่อยลงนานะครับทุ่งนาข้างล่างนะครับ อันนี้แหละครับกิจกรรมยามว่างครับ สูบปลาครับมาหาปลามากินกันนะครับ ไม่รู้ว่า น้ำแห้งแล้วจะมีปลาเยอะหรือเปล่าครับแต่ได้ยินเขาบอกว่าเจ้าของบ่อบอกว่าปล่อย ปลาหลายชนิดนะครับ ปล่อยมาหลายปีด้วยนะครับเราลุ้นดูนะครับตอนมันแห้งนะครับทางโน้นก็มีทั้ง ยกยอนะครับตึกสะดึ้งนะครับ จับปลากันอยู่ทางโน้นครับ จับปลาจับหอยนะครับ มาลุ้นกันดูอีกทีนะครับว่าตอนที่ น้ำแห้งแล้วจะมีปลาอะไรบ้างนะครับหรือว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับมาลุ้นดูกันอีกทีนะครับผม ขอบคุณครับ ตัวแรกของงานครับ ปลาช่อนเผาครับ จักจะเผาจักจะย่าง นี่นะครับตัวแรกของงาน ประเดิมก่อน หนึ่งตัว ปลาย่างครับแล้วนะครับอันนี้ปลาตะเพียนนะครับอู้ปลากำลังไข่เลย มันก็ต้อง นี่ครับปลาช่อนของเราครับ มันต้องกินคู่กับของแนวนี้แนวแก้ ข้าวก่อนนะครับ ปลา ว้าย จัดก่อนจัดก่อน โอ้ร้อนท้องหมดไข่ปลาก่อน หวาน นะครับ มาแล้วพี่น้องครับมาแล้วครับปลาสุกแล้วนะครับ ปลาข้อปลาช่อนโอ้ยกำลังร้อนๆอุ้ยกับแจ่วครับนี่ก้อยปลาซิวนะครับ นี่ก้อยปลาซิวครับนี่หมกปลาซิว ปลาช่อนครับ
เดี๋ยวรอปลานิลก่อน
เดี๋ยวรอปลานิลครับ เดี๋ยวนี้กินรอครับกินรอน้ำแห้งนะครับ เราจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วครับมาอัปเดตครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงมาเยอะแล้วนะครับตอนแรกก็อยู่ตรงตอไม้นะครับนี่ ลดลงแล้วครับตอนนี้กำลังใช้เครื่องน้อยช่วยอีกตัวหนึ่งครับ จะได้น้ำแห้ง ไวกว่าเดิมนะครับ ทีนี้พวกนี่ครับ พวกป้าเขาก็เริ่ม ลงยอแล้วครับ ยกยอกันนะครับยกตะข่ายกันนะครับ น้ำมันเริ่มแห้งแล้วปลานะครับเริ่มเห็นได้ตัวปลาแล้วนะครับ นี่นะครับ จับรอตอนน้ำแห้งนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงมาแล้วนะครับผม เริ่มเห็นตัวปลาแล้วครับปลาเริ่มลอยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตกสะดุ้งกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับกำลังต่อเครื่องน้อยนะครับช่วยนะครับ ช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรออัปเดตอีกรอบนะครับ ว่าน้ำแห้งจะมีปลาอะไรบ้างนะครับแต่บ่อนี้2 ปีนะครับ ปล่อยไป นี่นะครับ แดดกำลังมาเลยครับช่วงนี้ตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับเดี๋ยวอัปเดตดูอีกรอบครับตอนน้ำแห้งนะครับ หรือว่าตอนได้เห็นตัวปลาหรือว่าได้ปลามานะครับ เอาแล้วจัดมา1 แต้มครับในโซ่หน่อยโอ้ โอ้ จับ
ตายแล้วพี่เหรอ
โอ้ปลาตายหรอก
เลือดรวมมันใส่ผม
เดี๋ยวมันเหงือกมันเฉยๆเดี๋ยวปล่อยน้ำนี่ครับปลาในครับปลาทอง
ตายแล้วผมว่า
เราเอาปล่อยน้ำปล่อย
บ่อยู่
ในโอ่งแล้ว นี่นะครับจัดได้ครับ1 แต้มครับ ปลาในครับ อุ้ยตัว เป็นไง
เรื่องมาใส่พี่
โอ้มาจากเหงือกมาเลยแล้ว รอดอยู่รอดอยู่
หกตัวแล้วประเด็น โอ้ตามมันเนาะเหรอรอดอยู่เนาะพี่เนาะ
รอดไปแล้วไปแล้วไป
แกมาปล่อย6 ตัวเลยนะ
โอ้ กลับคืนสู่ธรรมชาติ ไปแล้วครับอัปเดตครับอีกรอบนะครับ กำลังล้อมจับปลานะครับน้ำแห้งแล้วนะครับ แห้งลงกว่าเก่าเยอะอยู่ครับ <laughs> ยกสะดุ้งนะติดบอติดไหม อัปเดตน้ำอีกรอบนะครับน้ำก็แห้งลงเยอะเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับผม มาดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไรน้อย เซียนโก้ครับเซียนโก้กำลัง เอายกยอลงนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผมเอาละครับจัดอีกตัวนะครับคราวนี้ปลาจระเม็ดนะครับ โอ้เบาเนี่ยจับมือเปล่าเลยนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ถ่ายครับ โอ้ เดี๋ยวดูดิ ประมาณโลกว่าเลยเนาะ โอ้จระเม็ด ในการครับ ถือว่าคุ้มครับบ่อนี้นะครับ ยังไม่ทันแห้งก็เริ่มได้ปลาใหญ่แล้วนะครับ ทางนู้นกำลังลุ้นเลยนะครับ เริ่มมีลุ้นแล้วนะครับน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ปลาเริ่มเข้ายอแล้วนะครับเริ่มเข้าตะข่ายแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้กันเรื่อยๆครับดูเดี๋ยวตัวใหญ่ป้าเขาดู ได้ไหมน้อยซูมเห็นอยู่มาน้อยนะครับ แต่ดิ้นละ น่าจะเป็นปลายี่สุกหรือเปล่า นะครับ นี่นะครับ อุ้มออกมาเป็นเด็กน้อยเลย <laughs> ได้เห็นอยู่ปะน้อ นี่นะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ เริ่มได้ปลาใหญ่แล้ว นี่ครับโกะเจโกะมาแล้วครับอุ้มมาแล้วครับ อุ้มเป็นเด็กน้อยเลยคนนี้ เอาละครับเริ่มแล้วเริ่มเห็นตัวปลาแล้วนะครับเริ่มเห็นตัวปลาแล้วนะครับผม สีสันสนุกสนานครับ แบบบ้านๆนะครับสู่ปลา สนุกสนานครับนี่แหละ ความสนุกแห่งการจับปลานะครับ ได้ลุ้น พอเห็นตัวปลามันสนุกนะครับนี่แหละครับเริ่มแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตกันอีกรอบนะครับผม มาแล้วครับ เริ่มได้ตัวปลาแล้วครับเห็นตัวปลาใหญ่แล้วครับ ปล่อยกลับคืนสู่บ่อครับ ไปเนิร์ด กลับตามไปหา ปลาทองครับ ให้เนิร์ดเอาไปปล่อยกลับคืนสู่บ่อใหม่ครับนี่นะครับผมครับได้อีกตัวนึงแล้วนะครับผม เนิร์ดปลาอะไรเนิร์ด มาดูดิ ปลากระโห้ นี่นะครับ เนิร์ดหลุดมือ เอา มันจะตาย นี่นะครับ ปลาอะไรนะปลากระโห้แม่นบ่ โอ้นี่ปลากระโห้ครับโอ้มีปลากระโห้ด้วย เดี๋ยว
เอาลุงฟ้าบอก
ปล่อยเลยครับ เอา เอาเนื้อไปปล่อยเนี่ยจะปล่อยลงตรงนี้นะครับผม มีปลากระโฮด้วยนะครับปลาลงนาครับ
ลืมแล้วนะครับ
ปลาลงนา
เสียเอจัดให้นะครับ
ปลาลงนาครับ โอ้ย ฝนตกครับปลาลงนาครับ โอ้โหลงนาแล้วครับฝนตก
จับมาแล้วก็มาปล่อยนะครับ
ให้นาเลยครับไอ้ เสียเนิร์ดเสียเนิร์ดครับจับ เสียมือเปล่าครับ จับปลามือเปล่าครับได้ปะ โอ้จระเม็ดนะครับ ก็เรียกว่าปลาอะไรนะครับปลาจระเม็ดนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่โอ้เกือบโลแล้วมั้งตัวนี้ นี่นะครับนี่
ลูกผสมลูกผสมครับ
โอ้รายการ เสียมือเปล่า น้ำเริ่มแห้งแล้วปลาเริ่มออกแล้วครับ มาแล้วครับ สิ่งที่ไม่คาดฝันมีกุ้งเลยนะครับ โอ้ บุญนะ อันนี้กุ้งอะไรนี่ ล็อบสเตอร์ โอ้เกือบตัวใหญ่เนาะ โอ้ได้การเลย มีกุ้งด้วยนะครับบ่อนี้มีกุ้งด้วยนะครับมีกุ้งด้วยเนิร์ดเอาทับแขนด้วยดิตัวทับแขนไหม นี่นะครับ โอ้ กุ้ง บ่อนี้มีกุ้งด้วยนะครับผม โอเคจัดไปครับกุ้งหนึ่งตัวครับผมรอลุ้นครับว่าจะมีอีกไหมครับผม นี่ครับสำหรับบ่อนี้นะครับ บ่อดินนะครับอีกแล้วครับทางโน้นครับเริ่มได้ครับปลาจระเม็ดนะครับ ลื่น เอ้ยครับโอ้ น้ำแห้งแล้วครับปลาใหญ่เริ่มเห็นแล้วนะครับ จระเม็ดหนึ่งตัวนะครับ เสียงเครื่องจะดังหน่อยนะครับผม นี่นะฮะ สีสันสนุกสนานนะครับ ในการจับปลาครับบรรยากาศสนุก เริ่มได้ปลาใหญ่กันแล้วนะครับผม โอ้ไม่น่าเชื่อได้กุ้งเลยครับมีกุ้งนะครับตรงนี้ครับ รอดูครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับจระเม็ดครับ โอ้เข้ายอนะครับเข้าสะดุ้งนะครับผม โอ้แสดงว่าปลาจระเม็ดหลายตัวนะครับตัวหนึ่งก็โลขึ้นครับกิโลครึ่งขึ้นเลยนะแต่ละตัวตัวใหญ่มาก นั่นนะครับเราไปใส่กระชังนะครับ น้ำก็เริ่มลดลงมาแล้วครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศ สนุกสนานแล้วครับจระเม็ดอีกแล้วครับ โอ้ทางนู้นครับ ปลาอะไรยี่สก ปลาเขากำลังจะตักปลายี่สกครับแต่ปลาจระเม็ดได้แล้วนะครับผม โอ้ยี่สก ถือว่าปลาไซส์ใหญ่อยู่นะครับบ่อนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับผลงานของวันนี้นะครับ ปลา โอ้มีปลากดด้วย โอ้ย นี่เด็กกุ้งอีกตัวไปไหนไม่รู้เนาะกุ้งเนาะเนื้อไปปล่อยลงสระแล้วว่ากุ้ง
ตายแล้วปะ
พอปลาตากลม เจ็ดอีกรอบนะครับ โอ้น้ำเริ่มแห้ง ลงแล้วนะครับ โอ้ ปลาเริ่ม เข้ายอแล้วนะครับหรือสะดุ้งนะครับ ปลายี่สกนะครับ ฝนก็จะตกครับพี่น้องครับ นี่นะครับน่าจะได้แห้งประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับ อัปเดต สงสัยวันนี้น่าจะไม่แห้งแล้วนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วนะครับผมครับ สงสัยวันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะครับกับสำหรับคลิปวันนี้ครับ หาจับปลาวันว่างๆนะครับผมครับ โอเคนะครับผมครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับผม ลาก่อนนะครับผม